มีอาการครับผมคุณพุทธมีอาการครับ ไปครับ นี่ครับห้อยครับพี่น้อง ห้อยตีนครับนี่ นี่ครับ ห้อยบ่ใส่รองเท้านะครับพี่น้องนี่ไม่ไหม้อยู่ครับนี่ เขายางตะเวนแหละครับพี่น้องเปีย เปียเปีย โอ้ย นี่ครับ เบิง ห้อยตีน ยางยามผู้หลังเลยครับผมวันนี้ โอ้ หากินแบบนี้ก็ดีเนาะครับเนาะพี่น้อง ไม่ต้องลงทุน สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมสวัสดีพี่น้อง ป้องปลายสุขุสุขคนครับ ออกมาใส่เบ็ดที่เก่าครับมือนี่ ครับเบ็ดของเขาครับยี่สิบคันที่เก่าครับพี่น้อง เนี่ยปลาเข็งหน่อยเขา ที่มันเหลือเมื่อวานนะครับพี่น้อง นี่ครับหมายของเขาครับ มาหมายใหม่ครับมือนี่สระบัวแดงครับบ่เป็นไม้หรอกครับหมายเก่านั่นแหละครับแต่ว่าก็ ย้ายหม่องมานะครับเมื่อวานนี่ใส่อยู่ข้างล่างครับพี่น้องใส่อยู่ข้างล่างนะครับ ไปเดี๋ยวใส่น้ำกันเลยครับตอนนี้ก็ฝนตกครับพี่น้องค่อยลุ้นค่อยยาวน้ำกันครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม ออกมาดูเบ็ดคำมือนี่ฝนตกเบิดขึ้นครับเบิดขึ้นก็ได้เดี๋ยวตกได้หยุดนะครับแต่ว่ากับบ่แห้งนะครับ เมื่อเช้านี่ก็ตกนี่ครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับพี่น้องตอนเช้าเนี่ย ตอนนี้ก็หกโมงครับผม ไปดูเบ็ดกันนะครับยี่สิบขั้นครับน้ำขึ้นครับพี่น้องว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับพี่น้องไปครับผม น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง ปุ่นเบ็ดผมอยู่ข้างล่างครับ อันตะปลามันตายแล้วครับพี่น้อง หลอนเบิด ได้หมานบ่
ฮะ
หมานบ่หมานบ่
อ้าวคืออะไร
ฮะ
คือว่า คืนนี้ใครได้อยู่คืนนี้ได้ประมาณโลกว่านี่
โอ้ยามหอนน้ำขึ้นน้ำจี
ครับ สองสามทุ่มผมก็เป่าแล้ว หาไม่ค่อยแรงเนาะ
ไปครับพี่น้องยังไม่ทันได้จักตัวเลยครับ อืมอืมหลังนี้มีอาการพี่น้อง เดี๋ยวไปดูน้ำกันครับผม มีอาการครับมีอาการ มีอาการครับผม มีอาการครับ ไปครับ พอครับพี่น้องอู้เกือบรุด เกือบรุดครับผม บักบิ๊กครับ มาเลยครับเตรียมแหลกพี่น้อง ฝนตกครับผมบริไทยทำให้ ดูครับพี่น้อง เอาขอเก็บก่อน เป็นห้อยค้นมะยาง ยามเบ็ดผมผมว่านี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ ห้อยบ่ใส่รองเท้าครับ โอ้ โคตรใส่คายใส่ดังนะครับพี่น้องเป็น ยามยามมื้อคืนนะครับพี่น้อง ไต่ไฟยามเลยครับ เบ็ดผม จะได้กินหยัง พาชมบรรยากาศริมคลองริมหนองอีกครับเมื่อนี้ครับพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ฝนตกลิ้นครับตอนนี้ก็ได้ ถ่ายทำบ่สะดวกเด้อครับพี่น้อง น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นหลายเติบครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม ต้องมีคนมายามให้ครับผมวะ เบ็ดผมหล่อนคู่หลังเลยครับพี่น้อง โอ้ย ใส่เบ็ดไว้ยี่สิบขั้นครับ ขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจด้วยครับผมหมายนี้เป็นหมายสระบัวแดงครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าฝายครับหน้าทดครับพี่น้องสะพานขามตรงนี้นะครับที่ผมถ่ายทำให้ดู บ่อยๆนะครับพี่น้อง ก็เหลืออยู่ข้างล่าง สามหลังเอ้ห้าหลังครับพี่น้องใส่ข้างล่างหลังนี่คือไปคุณครับพี่น้อง คือเขาป่า แต่ว่าบ่ดึงครับพี่น้องอยู่ซื่ออยู่ บ่ดึงแปลว่าหลุด ขึ้นบ่ได้มาหยามครับพี่น้องบ่มีหัวไฟนะครับฝนตกนะครับพี่น้อง เลยบ่ได้มานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้วัดไปเบิ่งหัวไฟครับ บ่รู้มีตังค์ซื้อหัวไฟหรือเปล่านะครับพี่น้อง ปลามันน่ากินเบ็ดครับพี่น้อง แต่ว่าหลอนทุกหลัง โอ้ห้อยคนมาเนี่ยครับพี่น้อง เลาะยามเบ็ดผมเบิดขึ้นนะมั้งนี่ แถวนี้อันตรายนะครับพี่น้อง หลังนี่เป็ดโค้งโค้ง โค้งเตาไปใส่ โอ้ย เตาไปรุดป่ะ ไปไปชมข้างล่างครับพี่น้องมานี่ หาหลังครับผม ข้างบนเดี๋ยวตัวเดียวครับพี่น้องเบ็ดยี่สิบขั้นครับทั้งหมดครับพี่น้อง พี่น้องข้างล่างครับผม ลงมาข้างล่างแล้วครับ โอ้น้ำว่าโนมีเลยครับแถวนี้ น้ำขึ้นอีกแล้วครับพี่น้อง น้ำขึ้นอีกแล้วเบ็ดหายไปใส่นอกบ้านพี่น้อง อยู่นี่หลังหนึ่งครับพี่น้อง ขอตั้งกล้องก่อนครับ ฉัน ฉันไปไหน โอ้หลุดพี่น้อง นี่นะครับบ่ได้มา ดูว่าขึ้นกับเสียง การหลุดน้ำนะครับเสียงเสียง ขโมยมายามน้ำนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง หาหลังครับผม ข้างล่างนี่ เหลืออยู่สามหลังครับ หลอนทุกหลังเลยครับพี่น้อง ผมพามันบ่ถือมันสิหลอนได้ยังไงพี่น้องเหยื่อป่าครับ นอกจากว่ามันตายนะครับพี่น้องตายมันต้องเห็นนะครับเนี่ยหลอนครับ ปันเหยื่อใส่เดือนนรดครับพี่น้อง เห็นนั่นห้อยยางครับผม ว่ากันเนาะครับหาอยากหากินแต่ว่าหากินของคนอื่นนี่ก็ จักสิว่าจังไดเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดใส่กับผู้นั้นอยากได้อยากได้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับห้อยครับพี่น้อง ห้อยตีนครับนี่ นี่ครับ ห้อยบ่ใส่รองเท้านะครับพี่น้องนี่ไม่ไหม้อยู่ครับนี่ ห้อยยางตะเวนแหละครับพี่น้องเปีย เปียเปีย โอ้ย นี่ครับ เบิ่ง ห้อยตีน ยางยามผู้หลังเลยครับผมวันนี้ โอ้ หากินแบบนี้ก็ดีเนาะครับเนาะพี่น้อง ไม่ต้องลงทุน ปีครับห้อย โอ้ บ่ได้กินดอกพี่น้องผมนี่ มาใส่ด่างนะครับเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ครับตอนแรกเจอกันอยู่นะครับเมื่อคืนนี่ถามว่า มาหยามย่ำคืนนำมาทันนะครับ โอ้ย ก็เหลียวแล้วผมอะ นอกจากสีเหลือเขาอีดีนะครับพี่น้อง หลังไม่ได้คือจม จม จมพี่น้อง แต่ว่าบกระดุกกระดิกครับ เดี๋ยวขอดูกันครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้กินหรอกครับพี่น้อง เห็นแต่ห้อยหมาครับห้อยหมาอย่างหลอก เกือบทุกหลังทุกหลังเลยครับผมว่า หลังนี้อาจจะ เขาไม่เห็นนะครับพี่น้อง ได้ปลาคอมาตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ ก็ถือว่ายังมี แต้มปลอบใจอยู่นะครับพี่น้อง ก็โอเคนะครับผม กระสันกระสีมีตัวให้พี่น้องได้รับชมอยู่ครับคันโบ มีเอียงมากวนนะครับผม บ่มีมือดีมากนะครับ ไปครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม เสียความรู้สึกมากเลยครับพี่น้อง ห้อยใหม่ๆอยู่ครับฝนตกเบิดขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นห้อยใหม่ๆอยู่นะครับพี่น้อง ห้อยยางห้อยบอไซลงเขานะครับพี่น้อง ไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ